อร่อย ไปหาอะไรกินกัน ดูจากคน รอคิวเยอะมาก ไวมาก ทำไวมากอะ ได้กินแล้ว หน้าตาแบบนี้ กินมาก เส้นน่าจะทำเอง คนคิวเยอะมาก อร่อย หมูเด้งแบบเป็นแผ่น ใกล้เคียงหน้าไหม อร่อยมาก เส้นยาวมาก อร่อย นี่ถ้าไม่ติดว่าคิวเยอะนะ กินได้อีก3 จาน แต่ก่อนที่เราจะอิ่มเราต้องไปชิมอย่างอื่นต่อ เมื่อกี้ที่เราไปรอมาทอดมันกุ้ง เยอะแล้วใหญ่มาก อร่อย confirm กุ้งแท้ๆ อร่อย กุ้งแท้ๆ ผัดตรงไหนก็โดนกุ้งอ่ะ แต่พอซูมแล้วมีแต่แป้งอ่ะ ไม่เห็นกุ้ง <laughs> แต่เคี้ยวแล้วรู้สึกว่าเป็นกุ้ง กุ้งเยอะมาก
กินแล้ว
นางงามยังกินบะหมี่ไม่หมดเลย วันนี้ก็อิ่มมากๆเลยนะคะ ทั้ง บะหมี่น้ำ ทำเอง แล้วก็ ทอดมันกุ้ง3ชิ้นได้ จริงๆก็ยังไม่อิ่มหรอกอยากกินอีก <laughs> แต่ถ้ากินเยอะกว่านี้เนี่ยค่าใช้จ่ายจะไม่ไหวแล้ว ก็วันนี้มารีวิวที่ ตลาดของพระปฐมเจดีย์นะคะ ที่จังหวัดนครปฐม ถ้าใครอยากมาทานก็แวะมาชิมได้เขามีทุกวันช่วงเย็นถึง4ทุ่ม หรือตามที่เขาประกาศอะเนาะ ก็วันนี้ขอบคุณมากที่ทุกคนรับชมและติดตามนะคะ เรามาตลอด ถ้าเกิดว่าวันไหนเราไปรีวิวที่ไหนอีก ไว้ก็จะมาถ่ายอีก แล้วพบกันใหม่กับยอหญิงตะลอนกิน บ๊ายบาย